สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันอังคารนะครับตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ล้อมวงเข้ามาครับได้เวลาของบุญรวีตีข่าวแล้วก็เอาข่าวมา ตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้ออกจะเห็นใจพิมรี่พายครับ คนดีถูกรังแก มีการกระทบชิ่งมาจากรัฐบาล มีการดูถูกดูแคลนมีการ หยามมาครับทั้งที่พิมรี่พายเนี่ย ไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้กับรัฐบาลนี้เลย ไม่เคยพูดถึงรัฐบาลด้วยซ้ำว่า หนูทำดีกว่ารัฐบาลไม่มีไปเปรียบเทียบเปรียบเปรยอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการไปสร้างอะไรต่ออะไรเยอะแยะในภาคเหนือเนี่ยเซลลูเซลเนี่ยนะครับก็ไม่มีการไปพูดถึง ลงไปทำไอ้เตียงสนามที่โรงพยาบาลที่สุราษฎร์ธานีที่กาญจนดิษฐ์ เธอลงไปทำเนี่ยขนาดแม่ค้าออนไลน์อย่างพิมรี่พายเนี่ย พี่น้องประชาชนที่กาญจนดิษฐ์เดือดร้อน คนกาญจนดิษฐ์เนี่ยขอบคุณมาเยอะแยะฟังรายการบุญรวีแล้วก็แสดงความเห็นว่าขอบคุณบุญรวีขอบคุณพิมรี่พายเอาใจช่วยครับ คือคนทำดีอย่างเงี้ยเขาก็เกิดความรู้สึก ท้อถอย แต่ผมมั่นใจว่าพิมรี่พายไม่ท้อถอยผมเองก็ไม่ท้อถอยแต่ผมไม่มีสถานะทางการเงินเท่ากับพิมรี่พายที่ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ เขาได้รับความเดือดร้อนจากพี่น้องประชาชนคนก็ร้องมาว่า น้องพิมรี่พายพี่พิมรี่พายเจ๊พิมรี่พายลงไปช่วยหน่อยเถอะคนป่วยไม่มีโรงพยาบาลนอน เตียงสนามไปขอรัฐบาลอยู่แล้ว ก็ไม่มีงบประมาณจะให้ครับ ที่กาญจนดิษฐ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เธอก็ลงทุนนะลงไปเลย ทำวันเดียวเสร็จ50เตียง ลงทุนประมาณเตียงละ 3-4 พันบาทใช้เงินแสนกว่าบาท ทำวันเดียวเสร็จแล้วทำดีด้วย มีฉากกั้นห้องมีห้องน้ำมีอะไรต่างๆแล้วคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาล เปรียบเทียบว่าเนี่ยพิมรี่พายเขาทำดีและงบประมาณเขาน้อยกว่า ก็ถูกกล่าวหาจากรัฐมนตรีว่าไม่ต้องมาเปรียบเทียบ อย่างนี้ทำไมแล้วก็ไปเอา โรงพยาบาลสนามที่อื่นมาแล้วมาบอกว่ามาเปรียบเทียบอย่างนี้รัฐมนตรีบอกว่า ไอ้อย่างเนี้ย fake news ไอ้เนี้ยตัดต่อ แล้วไอ้อย่างเนี้ยเนี่ยในข่าววันนี้เขาบอก ชัยวุฒิเดือดโลกโซเชียล แชร์พิมรี่พายเจ๋งกว่ารัฐบาลอ่ะ ก็เขาบอกเขาเจ๋งกว่าแล้วแชร์ไม่ได้แล้วไงชัยวุฒิ ผมว่าคุณเป็นรัฐมนตรีเนี่ยพูดกันตรงๆเลือดน้ำเค็มชลบุรี มันก็เลือดผมเหมือนกันผมก็เลือดน้ำเค็มเหมือนคุณ อย่าไปฟ้องประชาชนเลยครับถ้าอยากจะเอาดีทางด้านการเมือง คุณเป็นคนรับใช้ประชาชนไม่ใช่ขี่หัวประชาชนเป็นนายประชาชนนี่พี่จะเตือนให้น้อง ผมไม่มีอะไรที่จะกล่าวหาหรือว่ากล่าวคุณ รายการพันอย่างนี้ผมเตือนเสมอบอกเสมอว่าอย่าเอา fake news อย่าเอาอะไรที่มันเป็นข่าวลวงแต่สิ่งที่เขาออกมาเนี่ยผมยังไม่เห็นข่าวลวงสักรายเลย ถามว่าพิมรี่พายไปทำโรงพยาบาลจริงไหมก็จริง ถามว่ารัฐบาลทำโรงพยาบาลสนามจริงไหมก็จริง รัฐบาลลงทุนมากกว่าจริงไหมก็จริง พิมรี่พายลงทุนไม่ถึงรัฐบาลจริงไหมก็จริง มันก็เป็นเรื่องจริงซึ่งมันไม่ใช่ทำให้รัฐบาลเสียหาย คือคนเขารู้ครับ คนเขาเข้าใจถึงจะพูดปากแขกปากฉีกเท่าไหร่เนี่ยถ้าคนเขาเชื่อรัฐบาลเขาก็เชื่อ มันไม่สามารถจะล้มประยุทธ์ได้ ถ้าทำดีนะครับ แต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ย ทำอะไรที่ขาดตกบกพร่องทำอะไรที่ เรียกว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งยังไงคนก็นินทา ยังไงคนก็ไม่เชื่อถือ ฉะนั้นคุณเป็นรัฐมนตรีสมัยแรก ผมเข้าใจ อย่าไปยืนเคียงข้างอย่าไปอุ้มประยุทธ์ให้มากนะ ผมบอกให้คุณฟังไม่ใช่เตือนหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราเหมือนคนบ้านเดียวกันเลือดน้ำเค็มด้วยกันความเป็นลูกผู้ชายมันมี ความเป็นลูกผู้ชายมันมีความเป็นเลือดน้ำเค็มเขาเรียกเลือดนักเลงมันมี อย่าไปฟ้องประชาชนเลยไม่มีประโยชน์ ประชาชนเป็นผู้มีพระคุณ เราเป็นผู้รับใช้ เราไม่ได้ขี่บนหัวประชาชนชัยวุฒิ เขาเป็นรัฐมนตรี DES ครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ชัยวุฒิเดือดโลกโซเชียลแชร์พิมรี่พายเจ๋งกว่ารัฐบาลทำเตียงผู้ป่วย 3,400 ต่อเตียงสั่งเชือดพวกปั่นป่วน DES ไม่ทนข่าวปลอมชัยวุฒิโวยโซเชียล แชร์ข่าวพิมรี่พายทำเตียงโรงพยาบาลสยามโรงพยาบาลสนาม 3,400 บาทแต่โรงพยาบาลบุษราคัมของรัฐบาลเนี่ย 220,000 บาท ชัยวุฒิยืนยันว่ารัฐบาลมีอุปกรณ์และแพทย์พร้อมกว่า เอาภาพเก่ามาเปรียบเทียบหึ่ม เวลา เขาบอกว่า เวลา ที่จะคิดบัญชีเขาว่างั้นนะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ากรณีที่โซเชียลมีเดียมีการแชร์ข้อมูลเรื่องงบประมาณจัดทำโรงพยาบาลบุษราคัม พร้อมกับตัดต่อภาพประกอบว่าใช้งบประมาณ เท่าไหร่เนี่ย 239,280,000 บาท สามารถรองรับได้ 1,092 เตียง ตกเตียงละ 220,000 บาท พร้อมกับเปรียบเทียบโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่ใช้งบประมาณเพียง 170,000 บาท แต่ได้ถึง 50 เตียง ตกเตียงละ 3,400 จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง นี่ผมอ่านตามเนื้อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิว ฉบับวันนี้นะครับ นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES เปิดเผยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวง DES ได้ตรวจสอบพบว่า มีความพยายามเชื่อมโยงให้เกิดความเข้าใจผิดถึงการดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของรัฐบาล โดยในส่วนของพิมรี่พายที่นำเงินส่วนตัวมาสร้างโรงพยาบาลสนามถือเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เสียสละช่วยประชาชนในยามยากลำบากรัฐบาลต้องขอบคุณถึงความตั้งใจอันดีเช่นเดียวกับอีหลายๆคนที่ร่วมกันช่วยคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังหรือความสามารถที่พอจะช่วยได้แต่กลับมีขบวนการที่ไม่หวังดีนำมาเปรียบเทียบบิดเบือนเพื่อต้องการให้เกิดความแตกแยกขัดแย้งโรงพยาบาลบุษราคัมมีข้อสังเกตเรื่องงบประมาณ จัดตั้งลักษณะโรงพยาบาลถาวรที่มีมาตรฐานความพร้อมทางแพทย์มีอุปกรณ์เครื่องมือดูแลผู้ติดเชื้ออย่างครบครัน มีเจ้าหน้าที่จำนวนมาก สับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขสามารถชี้แจงรายละเอียดหรืองบประมาณได้ทั้งหมด อีกทั้งมีการแชร์เปรียบเทียบในขณะนี้เป็นภาพเก่าช่วงที่มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับกลุ่มเสี่ยงเพื่อสังเกตอาการและเป็นการจัดตั้งในภาวะฉุกเฉินก่อนที่จะมีการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานในภายหลังในช่วงที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันเอาชนะโควิด -19 แต่กลับมีผู้ไม่ประสงค์ดีต้องการจะสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในสังคม ทางกระทรวงก็ติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านี้มาโดยตลอด ขอให้ผู้ที่เป็นต้นตอหรือมีส่วนเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวดำเนินการลบโพสต์โดยด่วนและชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องให้สังคมรับทราบมิฉะนั้นกระทรวง DES จะต้องดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ นี่ตามเนื้อข่าวนะครับ ส่วนความเห็นเนี่ยผมไม่ทราบ ว่าคนที่โพสต์อย่างนั้นเนี่ย มันเป็นการโพสต์ให้รัฐบาลกับพิมรี่พายชนกันหรือเปล่า มันเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าชัยวุฒิ ผมไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นความหวังดีประสงค์ร้าย พี่น้องประชาชนเขาวิเคราะห์ได้ แต่ถ้ามันเป็นการเปรียบเทียบ ที่ออกมาเนี่ย มันก็เปรียบเทียบกันได้ครับ แน่นอนรัฐบาลมีเครื่องมือแพทย์มีหมอมีอะไรพร้อมแต่พิมรี่พายเขาไม่ได้ไปรักษาเองเขาได้รับการร้องขอจากประชาชน ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ และเขาไปลงทุนสร้างโดยการอนุญาตจากโรงพยาบาลท้องถิ่นที่อำเภอนั้น เขาก็มีหมอดูแล มีเครื่องมือแพทย์แต่อาจจะไม่ทันสมัยเหมือนกับที่รัฐบาลให้งบประมาณไป แต่รัฐบาลไม่ได้ให้งบประมาณกับกาญจนดิษฐ์อำเภอนี้เลย หรือให้ก็ส่วนน้อย พี่น้องประชาชนก็ไม่เพียงพอที่ได้รับการเกื้อหนุนจากรัฐบาล เหมือนกับว่าเฮ้ยคนกาญจนดิษฐ์เป็นประชาชนชั้นสองหรืออย่างไร ผมทั้งก็สังเกตอย่างนี้ ถ้าเรามองในแง่มุมของความถูกต้องหรือว่าความยุติธรรมนะชัยวุฒิ เราอย่าไปเครียดอย่าไปคิดไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆทำเรื่องอะไรที่มันก้าวหน้าทำเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมดีกว่า แทนที่จะมาไล่ฟ้องประชาชน เตือนออกมา ว่าเฮ้ย ไอ้อย่างนี้มันเป็นข่าวเท็จข่าวปลอม แต่ถามว่าภาพออกมาเนี่ยมันจริงไหมจริงแต่มันเป็นภาพเมื่อไหร่ครั้งยังไงอะไรยังไงมันก็เป็นภาพจริง ที่รัฐบาลสร้างเตียงสร้างโรงพยาบาลทำโรงพยาบาลสนามมันก็เป็นภาพจริง เขาก็เอาไอ้นั่นมาเปรียบเทียบอาจจะเป็นเจตนาบริสุทธิ์ก็ได้ให้เห็นว่าเฮ้ยรัฐบาลทำแพง แต่เอกชนเนี่ยทำถูก ราคาถูกกว่า ราคาถูกกว่าเตียงละ 20,000 กว่ากับไอ้ 3-4 พันเนี่ย ข้อเท็จจริงยังไง ผมก็ไม่ทราบข้อเท็จจริง ไม่ทราบข้อเท็จจริง แต่ไอ้เตียงละ 20,000 กว่ามันอาจจะโอ้โห สุดยอด วิลิศมาหลาที่นอนอาจจะนุ่ม ผ้าห่มอาจจะชั้นดี นะเตียงก็อาจจะมันสุดยอดฝังเพชรฝังทองอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทำดีแล้วรัฐบาล ทำเตียงดี 20,000 กว่านี่มันต้องเป็นเตียงดีนะพี่น้องทั้งหลาย มันต้องเป็นเตียงที่สุดยอดเป็นที่นอนที่สุดยอดมีเครื่องมือแพทย์มีอะไรพร้อมในเตียงนั้นมีฉากกั้นมีอะไร ซึ่งมันใช้เงินตั้ง 20,000 กว่าต่อเตียงเนี่ย แล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมไม่ได้ไปดูหรอกครับ แต่พิมพ์รีพายเขาอาจจะทำโอ้ย 2-3 พันกระจอกนะคุณมีฉากกั้นคุณซื้อมาถูกๆนู่นนี่นั่น แต่คนเขาดูแล้วเขาบอกเฮ้ยไอ้ 2-3 พันนี่ก็สุดยอดนะ ไม่ต้องลงทุนเยอะหมดไป 170,000 เงินเขาฟรีๆไม่ใช่เงินของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เงินจากภาษีอากร เหมือนกับโรงพยาบาลที่ชัยวุฒิบอกนั่นเป็นเงินของพี่น้องประชาชนเงินภาษีอากร มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแล้วครับ ที่จะเอาความผิดที่จะฟ้องร้องประชาชน ผมถึงบอกไง ท่านอยากจะเล่นการเมืองก็เล่นไป แต่สิ่งที่ท่านเข้ามาได้นี้ก็เพราะพี่น้องประชาชนใช่ไหม ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนท่านจะได้เป็นสสไหม ก็ไม่ได้เป็น ฉะนั้นท่านเป็นคนรับใช้พี่น้องประชาชนหรือเป็นเจ้านายประชาชน อยู่ในใจประชาชนหรือขี่คอประชาชน ไปคิดกันเท่านี้ ผมไม่ได้กล่าวหาว่าท่านขี่คอประชาชน ให้ท่านคิด ว่าตัวท่านเองอยู่ในหัวใจประชาชนหรือขี่คอประชาชน แต่ถ้าคิดว่าท่านรับใช้ประชาชนอยู่ในหัวใจประชาชน ชัยวุฒิ ผมรักคุณ ผมเข้าใจคุณ นี่คือเพื่อนเตือนเพื่อน เป็นความหวังดีของคนอย่างผมที่ออกมาเตือนคุณ ว่าถ้ารักจะเป็นคนรับใช้ประชาชนต่อไปอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องกระจอกงอกง่อยมาฟ้องประชาชน เราต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ให้สมกับเป็นคนชลบุรีให้สมกับเป็นนักเลงเลือดน้ำเค็มนักเลงผู้ดีมีแต่หัวใจบริสุทธิ์มีแต่ให้พี่นี้มีแต่ให้ผมอยากจะเห็นทางเดินของชัยวุฒิเป็นอย่างนี้ คุณชัยวุฒิมาดีแล้วความรู้ความสามารถเรียนหนังสือมาดีตระกูลก็โอเค นะรับใช้ในท้องถิ่นมาดี ผมก็แอบรู้จักคุณแล้วและก็เห็นว่าเป็นคนหนุ่มที่อนาคตไกล นี่พี่สอนให้พี่บอกให้ด้วยความรัก อยากเห็นอนาคตของคน ที่เข้ามาเล่นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นแปะสนธยา ซึ่งรักและเคารพกันไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนที่อยู่ในชลบุรี ชลบุรีได้เป็นรัฐมนตรี3คนเที่ยวนี้ ไปทำสิครับ ทำให้คนชลบุรีมีความเจริญรุ่งเรืองทำให้ธุรกิจในชลบุรีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องอะไรที่มีปัญหา เข้าไปทำเถอะครับ และรับใช้ประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่จะเอาเฉพาะชลบุรีอย่างเดียว อย่าไปคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งเอามาลกสมองเพื่อจะเอาใจประยุทธ์ มันไม่มีปัญหาหรอกครับ ไม่มีความหมายที่คุณจะเอาใจประยุทธ์เวลานี้มันปลายสมัยของประยุทธ์แล้วจะล้มไม่ล้มแหล ชัยวุฒิก็รู้เขาออกมาไล่กันทุกวัน ถามว่าไล่ได้ไหมในอดีตถ้าคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์คุณไปใครชัยวุฒิ คุณจะเห็นว่าในอดีตผู้นำทั้งหลายเนี่ย ถูกไล่กลิ้งเข้าเม่าไปเยอะแล้ว ไม่มีใครชนะประชาชนคุณจำไว้ ผมถามคุณสักคำมีนักการเมืองเผด็จการคนไหนที่ชนะประชาชน ในโลกนี้ไม่มีหรอกครับ ไม่มีเผด็จการชนะประชาชนเมื่อคุณจะไปอยู่กับ กลุ่มเผด็จการที่ชื่อประยุทธ์ ผมก็ไม่ได้ว่าคุณเป็นการตัดสินใจโดยอิสระของคุณ ไม่ว่า แต่โอกาสที่คุณขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมันเป็นโอกาสที่คุณจะแหวกกระแสเผด็จการไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยและทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ให้มันชัดเจน ฉะนั้นวันนี้พี่ออกมาเตือนออกมาบอกด้วยความรักและเคารพท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ อย่าเอาเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งผมไม่รู้คุณจะฟ้องใครอะไรยังไงผมไม่รู้หรอกครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นข่าววันนี้มันก็กระทบกับน้องพิมรี่พาย พิมรี่พายเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้ไปอะไรกับใครเขาไม่เคยไปว่ากล่าวรัฐบาล ใครจะทำระยำยังไงก็พิมรี่พายไม่เคย พิมรี่พายมาจากแม่ค้าออนไลน์ครับ แต่เธอก็ดังเปรี้ยงปร้างในชั่วค่ำคืน เพราะความเป็นกินแล้วแบ่งไม่ได้กินแล้วรวบเหมือนคนบางคน เข้าไปกินเงินเดือนภาษีอากรของประชาชน แล้วเข้าไปจัดสรรงบประมาณนู่นนี่นั่นแล้วก็วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง แต่พิมรี่พายไม่ใช่อย่างนั้น เขาไม่ใช่นักการเมืองเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ เขาหากินสุจริต เขาหากินสุจริตผ้าขาวปูไว้ ไม่เหมือนคนบางคนสีเทามั่งสีดำมั่งสีด่างมั่ง ค้าผงค้ายาเสพติดไปติดคุกกลับมาเป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ขายหน้าไปทั่วโลก บางคนที่เป็นอย่างเงี้ย ผมถามว่าท่านอายไหมแต่เป็นผมผมอายเว้ย ผมอายเพื่อนฝูงผมที่อยู่ในต่างประเทศโทรศัพท์มาถาม ผมตอบไม่ถูก เขาถามว่าทำไมบ้านเมืองอยู่ถึงตกต่ำไปขนาดนี้ไม่มีคนเป็นรัฐมนตรีแล้วเหรอ มีเขาถามว่าใครก็ผมนี่ไง <laughs> มันบอกคุณนี่โจ๊กอยู่เรื่อย นี่คือ เรื่องราวในบ้านเราซึ่ง คุณชัยวุฒิก็รู้ว่า มันกำลังมีปัญหา ฉะนั้นประยุทธ์จะอยู่ค้ำคว้าเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ชั่วสุดแดนสยาม อยู่จนชั่วนาตาปีอยู่จนชาตินี้และชาติหน้าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยชัยวุฒิ ปลีกตัวออกไป ปลีกตัวออกไปไม่ต้องไปทำอะไรให้ ประยุทธ์ชื่นชมหรอกคุณก็ทำคุณไป หันกลับไปสู่บ้าน ทำประโยชน์ให้คนท้องถิ่น ที่เลือกคุณมา ทำให้มากที่สุดอาศัยความเป็นรัฐมนตรี ทำประโยชน์ให้กับชาวชลบุรีและ ทั่วประเทศ คลุกคลีกับชาวบ้าน เดินไปพบชาวบ้าน และมองพี่น้องประชาชนเป็นเจ้านายแค่นี้ผมจะชื่นใจในตัวคุณ จะชื่นใจในตัวคุณ อย่ามาเอาเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งมาเลยครับ พิมรี่พายเขาเป็นขวัญใจประชาชน ผมก็ไม่ชอบที่จะเห็นคนดีๆอย่างพิมรี่พายถูกรังแก เวลานี้เสมือนว่าเขาถูกรังแกจากอำนาจรัฐ เสมือนว่าเป็นภาพที่ประจานอำนาจรัฐ รัฐสร้างแพงกว่าพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์สร้างถูกกว่า แล้วก็พาโลพาเกก็ไปเล่นไอ้คนที่โพสต์ออกไปว่าโอ้โหพิมรี่พายทำดีเห็นมารัฐบาลเนี่ยดูซิทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆนะโอ้โหเป็นรัฐมนตรี ไม่อย่าไปคิดเลยเชื่อพี่เถอะน้องนะด้วยความรักและเคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว เราแจกเสื้อยืดนะครับนะในรายการข่าวทะลุไมค์นี่ ตัวละ490เนี่ยทั้งสีขาวสีดำ และก็ สิ้นเดือนนี้ผมจะจับฉลากสุ่มเอาให้10ตัว ตัวละ490สำหรับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกข้างล่างมันจะมีคำว่าสมัคร คำว่าสมัครสมัครเลยครับ นะค่าสมัครสมาชิกนี่วันละบาทกว่า แต่คิดเดือนละ50 บาท50 บาท นะแล้วแสดงความเห็นมาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย สู้เว้ยก็ได้เอางี้ก็ได้สู้เว้ย นะ แล้วก็แสดงความเห็นถ้าสมัครไม่เป็นโทรศัพท์ก็มาข้างหลังข้างล่างอยากให้ท่านสมัครแล้วเดี๋ยวผมจะมีข่าวพิเศษข่าว ที่หลายท่านไม่ได้ดูแต่สมาชิกจะได้ดู นะจะได้ดูเป็นข่าวพิเศษ นะก็ขอเชื้อเชิญท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทั้งรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าๆ ตี 5:30 จนได้รับ ความ เขาเรียกอะไร การต้อนรับจากพี่น้องประชาชนมากมายก่ายกองที่เข้ามาดูทุกคลิปวันละประมาณ 300,000 โดยประมาณบางวันไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ต่ำกว่า 250,000 200,000 กว่า 300,000 กว่าบางวันถึงเกือบ 500,000 คนในระยะเวลาที่ผมมานั่งจัดรายการอย่างนี้เนี่ย6 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเนี่ย ก็มีผู้เข้ามาชม 30 กว่าล้านคนกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับจะไม่ลืมพระคุณของท่านจะสนองเจตนารมณ์ด้วยข่าวสารดีๆข่าวลวงข่าวลับ มีครับแต่ข่าวลวงไม่เอา เราไม่เอา fake news ไม่เอาข่าวลวงเราพูดกันจะลูกผู้ชายเรื่องอะไรก็พูดกันตรงๆไม่ต้องเอาเรื่องที่มันลวงหรือว่า fake news มาทำร้ายรัฐบาลไม่เอาครับ ไม่เอารายการนี้เพียงแต่ เราเอาความจริงมาพูด เรารักรัฐบาลเราเป็นเพื่อนกันเราต้องเตือนด้วยความจริง ไม่ใช่ดีครับท่านดีครับนายโอ้โหดีแล้วชัยวุฒิดีแล้วประยุทธ์โอ้นู่นดีมากเป็นไม่ใช่อะไรที่บกพร่องผมจะเตือนผมจะบอก แต่สิ่งที่บอกก็คือเอาพื้นฐานของข่าว มาวิเคราะห์และก็มาบอกมาชี้แนวทางให้ฟัง ขอบพระคุณจริงๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามบุญรวีตีข่าววันนี้พิมรี่พายคนดีถูกรังแกช่วยกันสนับสนุนคนดีช่วยกันอุ้มชูคนดีครับลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ